เกิดอะไรขึ้น ไอจีแตงโมมีการเคลื่อนไหว ใครลบโพสต์ทำเพื่ออะไร ประชาชนทั้งประเทศจับตาการค้นหาตัวของนักแสดงสาวแตงโมนิดา ที่พลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยล่าสุดวันนี้ 26 กุมภาพันธ์ เวลา 13 นาฬิกา เจ้าหน้าที่ได้พบร่างของแตงโมนิดาแล้ว โดยต่อมาชาวเน็ตจับพิรุธเมื่ออินสตาแกรมของแตงโมนิดาที่มีผู้ติดตามถึง 1.1 ล้านคนมีความเคลื่อนไหวผิดปกติ พบว่ามีการลบภาพบางภาพออก จากเดิมก่อนเกิดเหตุมี 2,306 โพสต์ ตอนนี้เหลือแค่ 2,299 โพสต์ ณ เวลา 16:20 น.หลายคนตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้มือถือเครื่องนี้อยู่กับใคร นอกจากนี้พบว่ามีการแก้ไขข้อความในบางภาพอีกด้วย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ